โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเกรียวกราวมากเลยอ่ะ
ต้องขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่มาร่วมชมในสตูดิโอกว้างขวางเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเอเคอร์ของเราแห่งนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ It's Honda Racing นะคะ กับช่วงนี้ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Thailand Dream Cup Update นะคะ วันนี้จะมา
ครับ
อัปเดตเกี่ยวกับนักบิดหนุ่มหล่อไฟแรง
ครับผม คือต้องบอกว่าในสนามล่าสุดเนี่ยผมไปทำงานมานะฮะมีบางคนไม่ยอมไป <laughs> นะฮะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้จะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งทีมน้องเกดเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับนักแข่งหมายเลขหกสิบแปด
ค่ะ เลขดีเลขดี
จากบริษัทเกียรติสุรนนท์อุบลราชธานีจำกัดอุบลราชธานีเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันครับ
ผ่านมาแล้ว สี่ สนามกับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย กับรายการ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Thailand Dream Cup สองพันสิบห้า การแข่งขันในครั้งนี้ได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลามจากดีลเลอร์ Honda ทั่วประเทศ การแข่งขันในรายการนี้ได้ทำให้เราได้เห็นนักแข่งหน้าใหม่ เข้ามาวาดลวดลายในสนาม และพร้อมจะก้าวขึ้นสู่การเป็นนักแข่งอาชีพได้ในอนาคต และวันนี้ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Thailand Dream Cup Update ก็จะขอนำท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักแข่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการมีคะแนนสะสมจาก สี่ สนาม รั้งอยู่อันดับที่ สอง ในขณะนี้
ผมชื่อนายประวิทย์คำแดงสดนะครับ มาจาก บริษัทเกียรติสุรนนท์จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อเล่นชื่อไมโลครับ ก่อนที่จะเข้ามาแข่งไม่เคยครับ ไม่เคยแข่งที่ไหนมาก่อน เป็นพนักงานในบริษัท ที่ผู้จัดการทีมเรียกมาขี่รถเพราะเห็นผมชอบขี่รถ ขี่รถบ่อยครับ บริษัท ครับเป็นสนาม safety ครับ ขี่รถเล่นตอนเย็น แกเลยเรียกเรียกผมมาขี่
ครับผมสมยศพรหมจันทร์ครับจากทีม Honda เค เอส เอ็น Racing Team ครับบริษัทเกียรติสุนนท์อุบลราชธานีจำกัดครับ ก็ในส่วนของอ ที่ เรียกไมโลเข้ามาในส่วนของในทีม เค เอส เอ็น Racing Team นะครับก็ หนึ่งก็ความสมัครใจของตัวไมโลเองนะครับแล้วก็ คือเมื่อสมัครใจแล้วเขาชอบงานประเภท ตัวแข่งตัว racing หรือก่อนหน้านั้นเขาก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ safety มาก่อน แล้วก็เข้ามาสู่ในงานของตัวแข่งทางเรียบนี้นะครับก็คือ ความชอบของไมโล แล้วก็ อีก ตัวหนึ่งก็คือเขาคือรักษากฎกติกาในส่วนของ ในทีมด้วยนะครับก็เราก็เลยได้เลือกไมโลเข้ามาในสู่ของทีมตัวนี้นะครับ
คิดว่าได้อะไรเหรอครับโอ้ได้เยอะแล้วครับจากผมไม่เคยแข่งรถมาก่อนไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยอะไรไม่เคยมีพื้นฐานนะครับ มาก็มาเรียน Racing School จากอาจารย์หลายๆท่านก็สอน ก็ได้หลายอย่างทำให้ผมขี่ขึ้นก็ยืนโพเดียมเกือบตลอดครับ คิดว่าสนามนี้ก็รถมีปัญหานิดหน่อยครับปัญหาคือเกียร์หกไม่เข้า ครับเลยโดนแซงขึ้นมาสองคันตกไปอยู่ที่สี่ และเลยขึ้นไม่ได้ครับจริงๆมีปัญหา สี่สนามที่ผ่านมาครับก็ ยังดีอยู่ครับแต่ดีไม่ที่สุดยังดีไม่มากก็โอเคครับแต่อยากดีกว่านี้จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ พยายามอยู่ หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในทีมก็ โอเคครับทุกคนโอเคหมดดูแลผมเป็นอย่างดีครับ เวลามีปัญหาก็บอกผู้จัดการทีมกับช่างครับคือรถเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็โอเคครับช่างโอเคเขาทำให้หมด
ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเราพอใจนะครับเพราะว่าเราก็ได้การพัฒนาของไม่ว่านักแข่งเองแล้วก็ทีมงานในทีมของช่างเองนะครับได้มีการพัฒนาแล้วก็ เพิ่มทักษะในส่วนของสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้จากรุ่นพี่ก็ถือว่า ในส่วนของ ทีมงานนะครับผมก็ว่าภูมิใจที่ผลงานที่อยู่ในอันดับต้นๆอยู่นะครับ ในส่วนของทางทีมของเกียรติสุนนท์เองนะครับ ก็ขอขอบคุณทางบริษัท เอ พี Honda ที่มีรายการแข่งขันใน ลักษณะของ Racing อยู่นี้ในกลุ่มของ dealer นะครับ ก็ คือ จัด แบบลักษณะนี้ก็คือทางทีมงานช่างจะได้ทักษะในส่วนของการเซ็ต รถปรับจูนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กลุ่ม ลูกค้าที่ หันมาเล่นรถ ประเภท รถสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ยังมีคะแนนสะสม มีผู้นำอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะน่าจะขึ้นไปได้น่าจะตามทันอยู่ครับเพราะว่าการขับขี่ของเราก็ไม่แพ้เขาอยู่แล้วคือมีอาการมีรถมีรถมีปัญหาก็สุดท้ายก็ขอฝากถึงทางบ้านนะครับที่ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ผม ถึงสนามนี้ยังทำได้ไม่ดีที่สุดแต่สนามหน้า ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจหน่อยนะครับสนามหน้า
ความมุ่งมั่น ทุ่มเททำให้เขาก้าวมายืนอยู่ได้ในจุดนี้ จุดที่ถือว่าใกล้เคียงกับตำแหน่งแชมป์มากที่สุดในรายการนี้ แต่หนทางข้างหน้ากับสนามที่เหลือคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความสำเร็จมักไม่ได้มาง่ายๆ ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะพาเขาไปยังจุดนั้นได้ และนี่คืออีกหนึ่งนักแข่งที่น่าจับตามองจาก เค เอส เอ็น Racing Team
สวัสดีค่ะ ยาดาส่องศรีค่ะ ชื่อเล่นน้องดาดานะคะ ทีม Dragon Nine Racing Team ค่ะ ก็ถ้าเอ่ออยากเจอกับดาดาได้นะคะ สนามหน้านะคะ มีมาเจอเจอกันได้นะคะ ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ Dragon Nine Racing Team ค่ะ
อ่าเป็นไง นักแข่งรุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ
นะครับ ก็นี่คือนักแข่งหมายเลข หกสิบแปด กับรายการ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Thailand Dream ครับนั่นเอง
อ่า อันนี้เขาบอกว่าเป็นการแข่งขันที่เราย้ำกันตลอดนะว่าเป็นการแข่งขันของนักแข่งหน้าใหม่
อือฮึ ครับผม
ไฟแรงที่ยังไม่เคยผ่านการแข่งขันที่ไหนมาก่อน เขาจะมาฉายประกายความเป็นหนุ่มไฟแรงหนุ่มเขาเรียกว่าอะไรนักบิดไฟแรงมากในรายการนี้กันเองนะคะ
อืม ถูกต้อง นะครับ เอาเป็นว่ายังไงติดตามได้ครับกับรายการนี้ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Thailand Dream ครับ ที่นี่กับ It's Honda นะครับ ในทุกๆสัปดาห์เลยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ถูกต้องค่ะ